หลังจากทัวร์ Valorant Champions สองพันยี่สิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้น หนึ่งในทีมที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้น่าประทับใจมากที่สุด ก็คือทีม DRX เทพเกาหลีครับ ที่พวกเขาเป็นทีมแรกของทัวร์ที่ผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟผ่านสายบน จากกลุ่มที่ได้รับขนานนามว่า Group of Death โดยเอาชนะทั้งทีม LOUD แชมป์เก่าในปี สองพันยี่สิบสอง และทีมนาวีไปได้ ในระหว่างการแข่งขันสุดดุเดือด ผมได้เลือกราวในแมตช์ที่ DRX เจอกับ LOUD คัดอันที่ดูสนุกที่สุดและสามารถเรียนรู้ได้มากที่สุด มานั่งพูดคุยให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้เห็นสไตล์การเล่นที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในกลุ่ม C กัน เอาละครับ สมุดปากกาดินสอเตรียมให้พร้อมกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนการวิเคราะห์โดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย เติมผ่านเว็บไซต์ง่ายๆได้เลย เริ่มกันที่map แรกโลตัสทีม LOUD เป็นคนเลือกมา เริ่มที่ราวสี่ต่อหนึ่งเซตวางกำแพง Viper control ไปทาง A อันนี้เป็นสูตรสำเร็จของเขาเลย ทางทีม LOUD ครับก็ส่งมา A สี่ คน คือ predict ว่า DRX จะต้องมาตี A แน่ เพราะรอบที่แล้ว DRX สู้ใน A main ชนะนะครับ แต่รอบนี้ทีม LOUD ส่งของไปไม่เจอ ก็เริ่มค่อยๆ แยกย้ายกลับ แต่ก็กลับไม่ทันครับ เพราะ DRX ตัดสินใจตี C เร็วมาก เปิดด้วย ulti Fade ไม่เจอใคร บัสกระโดดเข้าไปพยายามคุม site ครับ พอสแดกตาย ทีมเราก็ตัดสินใจหยุดรอเพื่อนเพื่อเข้า retake พร้อมกันทำให้ DRX สามารถวางและเล่น post plant ได้ ตรงนี้แอสปาร์พยายามเข้าผ่านประตูครับ แต่เปิดประตูมาปืนส่องรอยิงเพียบ ตัวคนเปิดนี่หลบไปแล้ว แต่เขาสิ้นหลบไม่ทัน เจอมาโกะยิงจากระยะไกลเสียชีวิตไปทำให้แอสปาร์ต้องเปลี่ยนใจไปเข้าทางปกติ มาถึงช็อตนี้ครับใน site เรียกได้ว่าเป็น สอง ต่อ สาม ด้วยซ้ำเพราะว่าไวเปอร์กับคิวจอยของ DRX รอ post plant อยู่ด้านนอก ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยสำหรับจุด C แต่ที่ไม่ปกติก็คือบัสที่มาซุ่มอยู่มุมนี้ครับ มันเป็นจุดที่คาดไม่ถึง คืออัสปาร์ตวิ่งผ่านแบบไม่เช็คเลย ก็เลยกลายเป็นหายนะครับ โดนบัสเก็บไป สาม เรียบร้อยเลย
Down to three. Buzz still waiting. First one. He's going to let... No, he doesn't let them pass. Drags him back down! Stunning! Stunning from Buzz!
ราวสี่ต่อ สาม ผมจะพามาดูวันธรรมดาธรรมดาของมาโกะกันบ้างครับ คือมาโกะเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าราชาแห่งการฆ่าต่อเนื่อง ใครตามดูมาตลอดเนี่ยก็จะรู้ดี และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างครับ เปิดราวมา DRX เขาชอบทำแบบนี้มากครับ คือ Viper wall ปิดไว้ ปล่อยให้ทีม LOUD ส่งของมาหน้า rubble แล้วพาบัสไปเอา ultimate orb ง่ายๆอีกฝั่ง พอเก็บตรงนี้เสร็จก็กลับ A ให้เซตกับ stack จ่าย skill เคลียร์ rubble แล้วค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ แบบละเอียด จังหวะเข้า trade ได้หนึ่งต่อหนึ่งใน site ทำให้อาสปาต้องโดดหนีไปก่อนเพราะว่าจำนวนน้อยกว่า แต่เรามาเริ่มดูมาโกะกัน ตอนนี้เขาโดน skill Seed ของเฟดดึงไว้ครับ เขาเลยแก้ด้วยการกด teleport ยื้อเวลา ไม่ให้ตัวเองโดนดึงออกไปในพื้นที่เปิด และหลังจากนั้นวันธรรมดาธรรมดาของมาโกะก็เริ่มต้นขึ้น
Actually, a ton of spam coming through the smoke there. Marco rewarded there. Aspas will fall.
And Cauanzin noted, Marco's got more to do, and he's willing to do it. Smoke goes up, gives him another fight! D R X coming alive! Perfect work from D R X!
นี่ถ้าไม่โดน stax แย่งเนี่ยเก็บไปสี่แล้วนะครับจังหวะนี้ โอเค หลังจากนี้เราจะเลือกดูแค่บางส่วนของราว จะได้ดูกันหลายๆราวนะครับ แวะมาดูท้ายราว สี่ต่อห้า กันนิดนึง ตรงนี้เหลือเวลา สามสิบ วิสุดท้าย สถานการณ์ สี่ต่อสี่ ครับ DRX พยายามไล่มาจาก A เหมือนเดิม แล้วทำท่าแบบจะเข้า A สุดๆแล้ว ถึงกับลงทุน Fade ulti เข้าไปเลย ทีม LOUD หันหน้าวิ่งหน้าตั้งมา A ทันที แต่ไม่ใช่ครับ นี่คือกับดัก DRX สับขาหลอกแล้ว rotate เข้า B อย่างรวดเร็ว แป๊บเดียววางได้เรียบร้อย
Have the information.
Oh, look at this. Look at this ruse, though.
Uh, this is a beautiful bait.
Look at this fake coming out in front of you. Three of them falling for a hook, line, and sinker. They have to respect it, right? The ult just came through, but the plant's going to be on B. D R X giving themselves just that slice of time.
ต่อไปราว เก้าต่อแปด มาดู อาร์ บี โชว์กันบ้าง มุมนี้ครับเป็นมุมโปรดของ Killjoy อาร์ บี ที่ปราบทั้ง LOUD และนาวีได้อยู่หมัด ดูครับ ภาพนี้เนี่ยมันแทบจะเป็น หนึ่งต่อสี่ ใน site แถม อาร์ บี โดน ulti ของเฟดเข้าไปเต็มๆ แต่ใจเขานิ่งครับ เปิดกับดักแล้ว peek ออกไปสู้ได้มาหนึ่ง kill นี้ทำให้อัสปาร์หันมาทาง อาร์ บี อัสปาร์ก็เลยโดนเซตยิงหลังอีกที แล้ว อาร์ บี ก็สับขาหลอกไปมาไปเก็บทุยได้อีก ภายในพริบตาเดียวภาพเป็นแบบนี้เลยครับทำให้LOUD ต้อง save ปืนไปเลย
The weaker side of this defensive formation, and the confirmation will come through.
R B, he's in so much danger. sixty H P, tries to play it forward. Actually, not a bad idea. Might give himself a chance, an opportunity.
Hang on.
One got away towards sight, though, but they've been picked up. Aspas gets found!
What?
R B! This is brilliant. Bold play from R B to push further ahead.
เก้าต่อเก้า นี่คือราวที่แก้ของกันสนุกมากครับ โดดมาดูตรงนี้กันเลย คือทีม LOUD เข้ามาวางได้ ไวเปอร์เปิด ulti และทาง DRX สวนไปด้วยคิวจอยล็อกดาวน์ ทีม LOUD เขาพยายามช่วยกันออกมาหาล็อกดาวน์ แต่หาไม่เจอครับ กลายเป็นซวยเลยต้องเผ่นกันป่าราบ แล้วในจังหวะที่กำลังเผ่นกัน สแต็กจ่ายซีดไปอย่างสวย ดึงสแด็กไม่ให้ออกไปได้ครับ ส่วนเลสกับแอสฟาสเนี่ยวิ่งหนีไม่ทัน บัสเห็นแล้วก็เปิด ulti โดดใส่เลยครับ
It's a slaughter! They are so unaware of what was going to happen. Wait, hold on! Aspas desperate to try and do some damage.
ต่อไป เก้าต่อสิบ มาดูอีกหนึ่งราวที่ซีดของสแต็กโคตรน่าประทับใจ จังหวะนี้ทีม LOUD วางได้แล้วออกมา post plant นะครับ คือสแต็กเขาซ้อมมาแน่นอนช็อตนี้ขว้าง line up ซีดไปจังหวะเดียวกับที่เซตเปิดประตู แล้วอัสปาร์ก็ติดซีดครับสแต็กเขาพยายาม peek มาช่วย แต่ก็กลายเป็นต่อแถวให้ยิงหัวเลย แถมสแต็กก็มาเก็บตัวหน้าประตูได้อีก กลายเป็นการ retake แบบง่ายเลยครับราวนี้ นี่แหละครับพลัง utility ของ DRX
This still got that showstopper on Aspas. Zest has to be impactful, to say the least. And actually, that's not bad with the C's!
The C's!
The combo work coming out is out of this world.
ถึงว่า map นี้ DRX จะแพ้ไป แต่ก็เล่นได้น่าประทับใจสุดๆครับ ไปแพ้ตอน overtime สิบสามต่อสิบห้า ทำให้ LOUD ขึ้นนำไปก่อนหนึ่ง map และตอนนี้ผมพูดถึง map โลตัสเยอะเกินไปแล้ว เรารีบไปต่อดีกว่า ต่อไป Split ครับ อันนี้เป็นแผนที่เด็ดที่ DRX เลือกมา มาเริ่มที่ความบ้าคลั่งในราวสองต่อสามกันเลย นี่เป็นราวที่ DRX เพิ่งแพ้มา และต้องทำการ eco ครับ ทีม DRX ตัดสินใจ stack สามที่ mid แล้วปล่อย B เลยครับ ทีม LOUD ก็อยากสู้ mid พอดีเหมือนกัน อยู่ใกล้กันแค่นี้แต่ smoke เยอะจัด เลยหากันไม่เจอ ในขณะเดียวกัน stax ดันออกไปตายหน้า A ทำให้ทีม LOUD ครับเลิกที่จะพยายามเข้า mid แล้วหันหน้าไปทาง A ทันทีแต่ในระหว่าง rotate มาโกะก็จับคนช้าได้หนึ่งนาย กลายเป็น สี่ ต่อ สี่ ทีม LOUD เขาก็วาง turret กะจะหลอก แล้วก็โยกไป B แต่ DRX เขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อทางไหนนะครับ มาถึงตรงนี้มาโกะเขาได้ timing แบบดีมาก ที่ทั้งสองคนที่หันปืนมาทางนี้วิ่งเลยเข้ามาแล้ว เขาโผล่ไปเจอเขาเส้นที่หันหลัง แบบระวังหลังให้ทีมอยู่ เลย trade กันไปอีกกลายเป็น สาม ต่อ สาม แต่ตรงนี้ปืนของ DRX เสียเปรียบมากแอสตรากลาง ulti แต่เหมือนว่ากำแพงนี้จะช่วย DRX มากกว่าครับ เซตวิ่งทะลุกำแพงไป ใช้คลาสสิกยิงเลสจากด้านบน พอกำแพงตกปุ๊บ อาร์ บี เขาก็สามารถยิงได้จากระยะไกล trade กันไปกลายเป็น สอง ต่อ หนึ่ง ตอนนี้กลายเป็น สอง ปืนคลาสสิกปะทะหนึ่ง Phantom ไวเปอร์เขาก็พยายามแจกของยื้อเวลาไปก่อนครับ พอมาดูตำแหน่งการยืนของบัสตรงนี้ เขาเป็นนักซุ่ม สองร้อย ไอ คิว อีกแล้ว คือต้องเข้าใจว่าจังหวะนี้เนี่ย ถ้าสู้ระยะไกล มีสิทธิ์โดนเก็บ สอง สูงมาก ทำให้บัสเข้ามาซุ่มชิดมุมเลยครับ รอใจเย็นฟังเสียงวางอย่างเดียว แล้วใช้พลังคลิกขวามินิลูกซองของคลาสสิกกระโดดยิงแสกหน้าชนะไป
Flashed up, slowed down. Zest's going to try and get in. He's done it. He's taken down Less.
Hang on.
Hold on, this could be turned on his head. They've just got classics. Breathing, but still standing. So close. Up and over. He's spotted both. He's got him. Buzz.
ราวสี่ต่อสาม มาดูช็อตว้าวๆสั้นๆของเซตกันบ้าง ตอนนี้เซตเขาโดนแฟดหน้า wall แล้วเหมือนจังหวะของทีม LOUD เขาคร่อมกันครับ ไม่มีใครพร้อมยิงเลยจนแฟดหมด ทีม LOUD โผล่ออกมาชนกับอารามบอดทำให้โดนเซตยิงแรงเก็บไปสามเฉยเลย และความฮาคือมาดูภาพช้าครับ มันคือการที่เซต first shot ใส่ทุยพลาด แต่ดันไปโดนหัวแอสปาร์ที่อยู่ด้านหลัง wall พอดี คือแบบทำบุญมาเยอะครับช็อตแบบนี้
Down. Zest eats the flash, but how is he alive? How is he alive? How is he alive? How is he still?
หลังจากนั้นไม่นานราวหกต่อสี่ บัสก็ทำเหมือนเดิมครับ เรียกได้ว่า tower นี้พี่บัสครอง
Chance of this one, the smoke keeping them safe, but it's Aspas to walk on in, and Buzz obliterates all of them. Down to Saadhak and just now Less in a one v two, halfway found. Oh, Marco!
มาดูตัวอย่างการบุกของ DRX กันบ้าง ช็อต สิบเอ็ดต่อห้า ครับ DRX เข้าตี A ใน ห้าสิบ วิสุดท้าย ทางแสดงเขารู้ข้อมูลก็เตรียมต้อนรับไปแล้ว จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เปิด wall ขว้าง nade ไปด้านหลัง บัสกระโดดเข้า site หมาสกายโดดเข้าไปเจอสอง Nano Swarm ดักไว้ข้างหน้า ในขณะเดียวกันมาโกะ warp ขึ้นบน ที่เป็น line-up การยิงเดียวกับบัส เป็นการเล่น step low high ล่างบน เพื่อมาสู้กับสแด็กและก็เลสพร้อมกัน การบุกจังหวะแรกสำเร็จแบบงดงามมาก แต่น่าเสียดายที่หลังจากนี้ DRX ไปพลาดโดนยิงหลังในช่วง post plant ทำให้สกายมี ulti กลับมา retake ง่ายๆเลย แต่ combo บุกนี้ก็ดีมากครับจดไปใช้ได้ map นี้ DRX ชนะไปนะครับทำให้กลายเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง วัดกันต่อที่ map สาม มาเริ่มดู map สาม Ascent กันครับ ผมบอกเลยว่า map นี้โหดมันฮาที่สุด ตั้งแต่ดู Group Stage มา สี่ วัน ยังไม่มีการแข่งแบบไหนที่ความสนุกชนะ map นี้ได้เลยครับ มาดูกันตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ รอบปืนพกนี่แหละ ทีม LOUD เข้า A แบบง่ายๆ เพราะว่า DRX ปล่อย full retake สแต็กเขาก็เล่นละเอียดครับ พาบัสมาเช็คด้านหลังก่อน แต่โดนเลสดักชิดมุมเก็บ สอง ไป มาโกะตามไปเคลียร์ได้ กลายเป็นว่าเขาต้อง retake แบบ สาม ต่อ สี่ ทางทีม LOUD เขาก็เล่น post plant แบบกระจุกกันตรง spike เลย พอ smoke ของโอเมนทุยมา เขาก็ smoke ปิดกลาง spike เลยครับ แต่อาร์บีก็อาศัยจังหวะนี้ กระโดดขึ้น generator ข้ามไปยิงเขาซินอีกฝั่ง แล้วยึดอยู่ที่สูงได้ จังหวะนี้ อาร์ บี หมุนตัวยิงยับเลยครับ เขา trade กันไปเหลือ สอง ต่อ หนึ่ง แล้ว อาร์ บี ก็กระโดดลงไปกู้ ทุยวิ่งไปคลิกขวาใส่มาโกะตาย เหลือแค่ อาร์ บี ที่คนจริงนั่งกู้อยู่ แล้วทุยเขาก็กดยิงจนกระสุนหมด แต่ว่ามันผิดจุดครับทำให้ต้องควักมีดออกมาแทง แต่ก็ไม่ทันแล้ว โดยพิษของ smoke ทำให้ อาร์ บี กู้สำเร็จและชนะไป ย้อนเวลากลับไปคำถามก็คือ นี่คือ smoke ของใคร คือมันมี smoke ของมาโกะกับทุยซ้อนกันนะครับ แต่อันที่เป็นปัญหากับทุยก็คือ smoke ของตัวเขาเองนั่นแหละ นี่กลายเป็นภาพ อาร์ บี เล่นกับ smoke ของศัตรู จนได้ช็อตสวยๆมาเลย
Hang on, what?
Oh, R B's found three! And now it's down to just two. He's, and he's kept back by the smoke. Already got a classic. R B so low. Oh, R B, R B!
No way!
No way!
Can you believe
ต่อไปมาดูราวหนึ่งต่อสองครับ DRX รอบนี้ใช้คิลจอยเซตป้องกันหนักไปทาง tree แล้วก็มีมาโกะเฝ้าอยู่ด้วย แต่พอ smoke หมดเลสก็เปิด Viper Wall ไล่ ปิด garden พาให้ทีมเข้า A แบบง่ายๆ พอกำแพงหมดโอเมนก็ยัด smoke ต่อ คือจะเอาทางนี้ให้ได้ครับซาเดก ulti เข้า A site พร้อมกับ recon โดนไป สอง มาโกะสามารถ warp หนีได้แต่ อาร์ บี ไม่รอด แต่ดูช็อตนี้ครับเซตมาแล้ว
Aspas wanted more towards heaven, and Zest, Zest, Zest with three! The triple, the four! Zest! It's all his own unless the last one alive. And the door gonna get broken. Looks vulnerable, put to the knees.
ต่อไปราวสามต่อสี่ภาพเดิมเลยครับ โอเมนคิลจอยเซต A ขยับจุดวางของนิดหน่อยให้ศัตรูหา เฟด ulti บุกเข้า A site ทาง DRX ยื้อ step แรกด้วย Nano Swarm กับ smoke แล้วย้ำไปด้วยแฟดโอเมน แต่อัสปาร์ครับเขาหลุดเข้ามามุมนี้ได้ และภายในภาพความวุ่นวายทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ครับ มาโกะกำลังจะทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ก็คือกด ulti ขึ้นกล่องนี้ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติคงไม่สำเร็จ แต่นี่คือความ chaos ครับ คือมันวุ่นวายมาก เสียงตุ้มตามนู่นนี่เต็มไปหมด เราเลยไม่รู้ว่ามาโกะจะลงที่ไหน กลายเป็นได้ยิงฟรีไป สอง ก่อนที่จะโดนคาวซินใช้ Stinger วิ่งยิงหัวแตก trade กันไปเหลือเลสคนเดียว แล้วเลสเขาก็เอาต่อครับอย่าให้เสียหน้า เขาก็ทำได้เหมือนกัน ใช้ Vandal สเปรย์แบบฟ้าประทานครับ เก็บไปได้ สาม แบบโคตรสวยทำให้กลายมาเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ถึงตอนนี้เลสจะเลือดน้อย แต่เขาก็สับขาหลอกวิ่งไปวางที่ B ได้ แล้วจังหวะนี้เนี่ยบัสสามารถวิ่งไปหยิบปืนกล แล้วไปสาดกระสุนแบบภาวนาได้ครับ เข้านัดเดียวก็ร่วงแล้ว แต่ว่าบัสเขาไม่ทำตัดสินใจถือ Op แล้วใช้ Shorty วิ่งเข้า ulti ไปวัดดวง แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เลสพาทีม LOUD โกงความตายชนะไป แม่สนุกเร้าใจจริงๆ
Side here, that should catch both players. And now MaKo and R B trying to stand up to the task here. Lots of pressure their way. Beautiful reveal. Aspas goes down, punished by Zest. MaKo! That T P was unbelievable. Les! What on earth?
ราวถัดมาเลยคือ สี่ ต่อ สี่ DRX ที่เพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้ต้อง eco เขาเลยตัดสินใจสวมวิญญาณ Paper Rex ครับ และนี่คือสิ่งที่ DRX เคยขาดหายไป เขามาโชว์ในราวนี้ เปิดมาทาง LOUD ก็จ่าย skill ขู่ไปก่อนหนึ่งจังหวะ แต่ DRX เขาไม่กลัวครับ ใช้มีดสแกนเจอ สอง มาโกแฟตทะลุกำแพงให้ แล้วบัสกระโดดขึ้นกำแพงมายิงทันที เล่น low high คู่กับสแต็กแบบเป๊ะอีกแล้วครับ เก็บไปได้ สอง และได้ปืนมาใช้ ในจังหวะเดียวกันพอทีม LOUD เห็น DRX อยู่ สาม เอ ปั๊บก็รีบเข้า B ทันที จังหวะนี้ DRX เขาปล่อยเลยครับ ทำใจปล่อยให้เสีย อาร์ บี ไป รอเล่น retake สามต่อ สี่ แบบดีๆ เพราะเพื่อนจากด้านหลังเนี่ยต้องวิ่งมาไกลมาก พอเข้ามาได้ก็ค่อยๆ trade กันไปตามสูตร ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ปาดกันไปจนเหลือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง และสแต็กก็สามารถปิดงานได้
Back and forth exchange. I'm going to have to relinquish some of that control. Buzz actually on the dash out from the flash. Yeah, Stax follows up with a ghost.
What? Come on!
Is it another?
มาดูการบุกของ DRX กันบ้าง ราว เก้า ต่อ แปด ครับ รอบนี้ DRX บุก A ตอนนี้ เค โอ เนี่ยมี ulti ก็มี choice ที่ว่าจะเปิด ulti ตอนนี้เพื่อบุกเลย หรือจะรอใช้ตอน post plant ทาง DRX ก็ตัดสินใจเข้าแบบปกติก่อน ใช้มีด flash recon Jett dash แต่ก็ไม่เจออะไรเลยเพราะว่า LOUD ปล่อยรอ retake ครับ พอวางได้ปุ๊บ สแต็กก็เปิด ulti เค โอ ปั๊บ กลายเป็นว่าทีม LOUD ที่วางแผนจะ retake ต้องชะงักไปก่อน เพราะว่าจ่ายของเพื่อ retake ไม่ได้ แทบจะนั่งรอให้ ulti เค โอ หมดเลยครับ ก็คือตรงกับจุดประสงค์ของสแต็กเลยนี่แหละ พอ ulti หมดเวลาก็เหลือน้อยมากแล้ว ทีม DRX ที่เหลือก็ทยอยจ่าย skill ขึ้นไปยื้อไม่ให้ LOUD โดดลงมาง่าย แต่ทีม LOUD เขาก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ เคลียร์ได้เกือบหมด เหลือแค่เซตคนเดียวที่รอคนแตะ spike อยู่ด้านนอก แล้วเขาก็สามารถตัดแอสปาร์ได้ก่อนกู้ถึงครึ่ง กลายเป็นว่าไม่มีเวลาแล้วครับ จบ เลย
Too low on it. D R X gonna make it to ten.
มาถึงราว สิบสอง ต่อ แปด ราวสุดท้ายของเกมนี้ รอบนี้ DRX บุก A เร็ว ทางทีม LOUD เขาก็ตัดสินใจแบบกึ่งๆ ก็จะรอ retake แหละ แต่ว่าก่อนปิดประตูก็ขอสักหนึ่ง fight ครับ trade กันไปแอสปาร์พลาดซะเยอะ ทำให้เหลือ สี่ ต่อ สาม DRX ได้เปรียบวาง spike ได้ แต่ความได้เปรียบนี้ก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะเหมือนเดิมเลยทีม LOUD ลงมา retake ยิงได้สวยมาก
From Saadhak, looks towards hell, no swing, spots out Zest, look towards the site, finds Buzz.
แต่ก็ภาพเดิมเลยครับ ที่ DRX มีตัวไกลทิ้งไว้ รอบนี้เป็น อาร์ บี หนึ่งต่อสาม เขาเก็บไปหนึ่งก่อน แล้วจังหวะนี้เนี่ยต้อง pause เลย คือผมงงพี่ถุยมากเลยครับ เขาพยายามนั่งการ์ดให้เขาสิ้นกู้ spike แต่ด้านไปนั่งผิดฝั่งทำให้ อาร์ บี ได้มุมยิงฟรี ยิงคนกู้ตายแบบง่ายๆเฉย และหลังจากนั้นก็ภาพอย่างที่เห็นครับ ผมคิดว่าถุยเขาพยายาม smoke ล่อให้ อาร์ บี เข้ามาสู้ข้างใน แต่ใจพี่ถุยเขาก็ครึ่งๆกลางๆครับ กลายเป็นวิ่งออก smoke มาโดนยิงเองเรียบร้อยเลย
Three bullets! It's all he needed!
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างแมตช์นี้ ส่วนตัวผมให้เป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดใน Group Stage เลยนะครับ ถึงแม้นี่จะเป็น Group of Death แต่ DRX เขาก็คือ DRX ครับ เขาผ่านรอบ Group Stage ได้เสมอ คือถ้าเล่นได้แบบนี้ใน Play Off เนี่ย มีสิทธิ์ไปถึงรอบชิงเลยนะบอกเลย แต่จริงๆผมมีไอเดียที่จะ buff DRX ครับ คือแบบเราต้องเปลี่ยนเลยไม่มีรอบ Play Off แล้ว เป็นรอบ Group Stage แบบ stage สอง สายบนกลุ่ม A สายล่างกลุ่ม B งานนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นแชมป์โลกชาวเกาหลีแน่ครับ เราก็ต้องมาติดตามดูเส้นทางของพวกเขากันต่อไปนี่แหละครับ ว่า DRX จะไปได้ไกลแค่ไหน คำสาปรอบ Play Off เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ เร็วๆนี้รู้กันสำหรับคลิปนี้good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ